สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้ทาง TikTok มานำเสนอนะครับ อาจารย์ศิรสิทธิ์ทาโร่มาวันนี้มาพยากรณ์พระยิปซีเจ็ดวันมหาเฮงนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยแปดนี้นะครับเพื่อนๆครับมาหยิบไพ่หกใบดีกว่าครับใบแรกคือใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม สี่ ห้า หกได้แล้ว วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ วันเสาร์ดีเนี่ย วันเสาร์ เป็น The Star ท้องฟ้าดวงดาว เทวดาอุปถัมภ์ ท้องฟ้าดวงดาวเทวดาอุปถัมภ์ทำการสิ่งใดมักจะมีวาสนานะครับผู้ที่มีวาสนาที่ช่วงนี้เป็นคนเกิดวันเสาร์ อาจจะมี มีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามานะครับ เป็นโชคลาภเกี่ยวกับลอตเตอรี่เป็นโชคลาภเกี่ยวกับ ขายที่ดิน ขายบ้านขายที่ดินได้ราคา และขายของก็มีจังหวะชีวิต ขายของดี มีจังหวะชีวิตที่ดีนะครับ เรื่องเรื่องของการเงินจะดีมากเลยครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย มักจะมีคำว่า Wheel of Fortune เป็นผู้พบสัจธรรม มักจะมีการสวดมนต์ภาวนามั่งนะครับ คนเกิดวันเสาร์ต้องมีการถือศีล สวดมนต์ภาวนาถือศีลก็ศีลห้าประมาณนี้ถือไปบวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดก็ได้ครับช่วงนี้จะมีโชคลาภแล้ว ต่อนนี้ไปก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ ไม่เคยจะไม่ตกแล้วตอนนี้ไปคนเกิดวันเสาร์นี้เป็นดวงตาที่ดี เคยตกขึ้นมาก็เริ่มเริ่มดีมีขายของได้จังหวะมีการถูกหวยรางวัลใหญ่เกิดขึ้น ใช้หนี้สินให้หมดเลยนะครับประมาณนี้แต่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็น The World เทวดาอุปถัมภ์เขาอยู่ ช่วงนี้คือช่วงคนวันเสาร์ที่ไพ่สามใบนี้ดีมากคือเป็น The Star เป็น Wheel of Fortune ไพ่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น The World เป็นเทวดาครับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับอยู่ไพ่สามใบเป็นไพ่ดี ดังนั้นถ้าดีแล้ว เราต้องมา สวดมนต์เป็นคนดี ช่วยเหลือสังคมนะครับ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือเพื่อนฝูงพูดจาให้ดี ให้เขาไม่เสียใจให้กำลังใจเขาเป็นสิ่งที่ดีงามประมาณนี้นะครับ ผมขอตอบตรงๆว่าคนเราถ้าพูดดี คิดดีทำดีก็ดีไป นะครับแต่ช่วงที่คิดดีทำดีถึงเวลาแล้วดวงตามันขึ้นแบบนี้นะครับคนเกิดวันเสาร์นะครับ เป็นการตอบแทนเขาครับ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นผู้ที่เป็น The Magician ผู้อยู่รู้ฟ้าดิน ผู้เดี่ยงรู้ฟ้าดินหมายถึงว่า จะมีลางสังหรณ์พิเศษนะครับผู้ใดที่เคยเป็นนักพยากรณ์ก็ดี นักพยากรณ์อากาศก็ดีนักพยากรณ์ดวงตาก็ดีนะครับ นักที่มี นักที่ทายใจก็ดีนะครับเมื่อทายใจว่าอยากซื้อตัวเลขนี้ก็ถูกต้องนะครับฝันดี ฝันดีคิดดีมีเทพมา อวยพรมีเทพมาให้ตัวเลข หมายถึงว่าพ่อแม่บิดามารดาผู้ล่วงลับไปแล้วมาเข้าฝัน มีโชคลาภข้อดีทำตัวให้ดีนะครับประมาณนี้ที่สำคัญตรงที่ว่า พระที่เข้ามา ผู้บวชธรรมค้ำชูคือเป็น พระที่เกี่ยวกับเรื่องของต่อสู้และฝ่าฟัน พระมหากษัตริย์ที่เป็นมหาราชอย่างเช่น พระนเรศมหาราชก็ตามทีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ตามที ที่คำว่ามหาราช ก็ช่วยเหลือกันเกิดจะช่วยเหลือแก่เรา จะขอพรกับท่านจะได้สมบานปรารถนานะครับประมาณนี้ เอ่อไพ่ตัวนี้มักจะบอกว่า ถ้าเรานับถืออยู่แล้ว นะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเรานับถือแล้วก็นับถือต่อไปนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเป็นไม้เท้าเก้าอัน ไม้เท้าเก้าอันเป็นความสำเร็จ นะครับ ความสำเร็จที่เรียกว่าเราหยิบไม้ก้อนนี้เราเสี่ยงทายว่าไม้เก้าอันไม้ไหน เสี่ยงใดก็เสี่ยงทายที่ถูกต้อง ดึงออกมาปุ๊บเป็นไม้ทองคำประมาณนี้นะครับทำให้ความสำเร็จของกฎวันเสาร์มีความสุขสมบูรณ์แต่ที่สำคัญคือ ควรให้เอาใจของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดคือผู้เป็นภรรยาเรา หรือลูกของเราแท้ๆ นะครับควรถามมั่งเวลาพูดจาเป็นไง ลำบากไหมสบายใจไหม ไม่สบายตรงไหนบอกมา ต้องถามเขานะครับ เอื้ออาทรแก่เขานะครับหรือแก่พวกสาว เราไปสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงเอาใจเพื่อนฝูงแต่ครอบครัวไม่เอาใจไม่ได้นะครับต้องมีความความคือมีความสุขทั้งครอบครัว และความสุขทั้งเพื่อนฝูงเป็นอย่างดี ไม่ใช่ให้ความเพื่อนฝูงสำคัญมากกว่า ไม่งั้น สิ่งแรกคือครอบครัวแตกแยก มาโทษหมอไม่ได้นะครับเราต้องให้ความสำคัญครอบครัวไว้อย่างดีถ้าไม่มีครอบครัว ก็เป็นครอบครัวพ่อแม่ของเราบิดามารดาของเรานะครับเป็นอย่างดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้ตอนนี้มาช่วงของรายการช่วงของเกิดวันเสาร์เป็นเลขอะไร หลักสิบนะครับหลักสิบได้แล้ว ต่อไปเป็นหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เก้าห้าครับ เก้าห้านะครับ ต้องขอขอบคุณ ท่านรับฟังมาช่วงของท้ายรายการนี้ขอท่านจงโชคดี มีทรัพย์สินมากมายสุขภาพดีตลอดไปนะครับ อย่าลืมนะครับอาจารย์โฆษณาเกี่ยวกับ สมุนไพรห้าชนิด ไฟแม็กออยนะครับ ถ้าติดตามมาก็คลิกตะกร้าด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือด้านนี้ครับ <laughs> ผิดด้านนี้นะครับซ้ายมือคลิกไปซื้อนะครับ ราคามีกี่ตังครับ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วแต่ท่านจะกรุณาขอขอบคุณนะครับขอโชคดีครับบ๊ายบายครับเจอกันโอกาสหน้าใหม่ครับเป็นราศีนะครับ